หลังจากที่พิธีกรและดาราสาวบุ๋มปนัดดา ออกมาเผยข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนที่สองซึ่งได้ลูกชายและก็มีกำหนดคลอดก็คือวันที่ 22 พฤศจิกายน โดยบุ๋มปนัดดานะคะ ได้ตอบข้อสงสัยผ่านรายการตกมันบันเทิงว่า ยอมรับว่ากำลังตั้งท้องจริง มีกำหนดคลอดก็คือวันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 ซึ่งบุ๋มบอกว่าใช่ค่ะที่ผ่านมาไม่ได้ปิด แต่ไม่มีใครทักวัยนี้แล้ว ท้องได้ก็บุญแล้วนะ อายุ 46 ปีแล้ว ท้องด้วยวิธีธรรมชาติ ความเสี่ยงของเด็กเยอะมาก เราก็กังวลจะปกติไหมก็เลยไม่ได้เปิด เราก็อยากจะเช็คน้องให้สมบูรณ์ก่อน ถามว่ารู้ตัวตอนไหนก็ตอน 4 เดือนกว่า ตอนนั้นคิดว่าวัยทอง เพราะประจำเดือนหายไป หมอบอกไม่ใช่เลยตรวจกัน ซึ่งรู้ว่าเป็นเพศชายและก็มีกำหนดคลอด ก็คือวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งลูกคนนี้ห่างกับน้องอันดามันลูกสาวคนโตถึง 16 ปี ที่เราแต่งมา 2 ปีแล้วเพิ่งมาท้องย้ำไม่ได้พลาด สามีอยากมีเราไม่มีปัญหาถ้าจะมีลูกอีกคน วินาทีที่รู้ว่าท้องเราก็รู้สึกว่าจะทำยังไงลงพื้นที่ยังไง ลูกจะแข็งแรงไหม ปลอดภัยไหม ส่งเลือดไปเช็คที่สหรัฐอเมริกา น้องแข็งแรงดี งานละครก็ยังถ่ายได้ 7-8 เดือน ก็ไม่มีใครทักเลย มีช่วงลอยกระทงที่ผ่านมาเพิ่งจะมาทักกันตั้งแต่ท้องมาก็น้ำหนักขึ้น 1 กิโลกรัม ก็ตื่นเต้นที่จะคลอด ขอกำลังใจให้ด้วยนะคะ และก็อย่าดราม่ากันเลย ส่วนเรื่องชื่อของน้องมีการตั้งไว้แล้ว ด้วยน้องอันดามันได้ตั้งชื่อว่าเทอร์โม